ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องมีกอนนะครับเดี๋ยวนี้เราก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense กันเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวนี้นะครับพี่จะมาซื้อรหัสร้าน DC Shop นั่นเองนะครับนี่เป็นการสุ่มรหัสมันได้รหัสแน่นอนนะครับ แต่เราคือการซื้อนะว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับจะเลเวล40เลเวล40บวกขึ้นนะเห็นปะสุ่มตัวละคร ก็ สุ่ม7ดาวนะครับ 20%ได้รหัส 100%นะครับ ก็คือเรากดซื้อไปอ่ะมันมีโอกาสได้แน่นอนครับ แต่มันจะเลเวล 40 บวกนะผู้ชมก็อยู่ที่ว่าเราจะได้รหัสอันไหนบ้างนะครับ ก็ ร้านนุกเกอร์ช็อปนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับเพจไม่ใช่ร้านนุกเกอร์ช็อป ไปติดตามได้ทั้งหมดเลยมี2ร้านนะครับ มีร้านนุกเกอร์ช็อปกับร้าน DC Shop นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่2ร้านนี้นะครับ All Star นะครับที่ดีที่สุดนะครับ โอเคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวนี้เราจะมาซื้อนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปซื้อกันนะครับ ก็ไปกดติดตามเพจกันเยอะๆด้วยนะครับ มีโค้ดนะแจกโค้ดนะครับฟรีนะครับที่ร้าน DC Shop นะโอเคเดี๋ยวพี่ทำการซื้อนะครับ ตอนนี้พี่มีอยู่140เครดิตนะครับพี่ทำการซื้อสินค้าแล้วนะครับนี่ซื้อแล้วโอเคคุณผู้ชมก็ได้รหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะครับ ว่าตัวละคร ที่พี่ซื้อไปเนี่ยที่สุ่มไปเนี่ยมันจะเป็นรหัสยังไงหรือว่าเป็นตัวละครขนาดไหนครับโอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปภาพไปที่รหัสเลยนะไปเลยครับคุณผู้ชมนะ แบบยังไม่โหลดนะ อันนี้คือรหัสที่พี่ซื้อมานะครับ ซื้อมาเลยนะครับ ตัวละครนั้นนี่พี่สุ่มได้ตัวละครวิวโอ้โหเหมือนภาพไม่โหลด ก็รหัสนี้นะครับ ตัวละครวิว110นะครับ ไม่มี VIP เนาะแล้วก็มี7ดาวหญิงนะครับ1ตัวนะครับ แล้วตัวที่เหลือก็ เล็กๆน้อยๆครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยเอ้ามี เอาแต่ต้องไปทำนะนี่มีเนี่ยมีเพียบเลยเฮ้ย แต่มันเป็นการที่แบบว่าเราจะต้องไปทำเองนะมีทาจิโร่ด้วยอ่ะครบแต่เราต้องไปทำเองนะมี7ดาว1ตัว ถ้าถามว่ามี7ดาวกี่ตัว ก็ตอนนี้มีอยู่1ตัวแต่ถ้าทำขึ้น7ดาวก็จะมี1 2อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นตัวในตู้เหมือนกันเนี่ยสองตัวเนี้ยอันนี้2นะ3 4ตัวนะครับผู้ชม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเพชรให้ 23,000 เพชรแล้วก็โค้ดน่าจะไม่รู้ว่าใส่หมดหรือยังอ่ะรับไปก่อนแล้วกันนะแล้วก็ อันนี้น่าจะยังไม่ได้ใส่ป่ะนี่ quest damage ก็ยังไม่ตันนะครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมก็รหัส ร้านจาก DC Shop นั่นเองนะครับ ก็ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะครับผู้ชมก็ 99 เครดิตคุณผู้ชมก็เติมแล้วก็สุ่มได้เลยนะครับ ก็ รหัสมากสุดก็เวล40บวกนะครับผู้ชมก็น่าจะประมาณนี้นะ เราดู Star Pass ก่อน Star Pass ก็34นะยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเยอะมากนะครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชมก็คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องมิวด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย